ใครมาคะวันนี้ โอ้เสียงดังฟังชัดขนาดนี้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเจอพระเอกของเรากันเลยดีกว่านะคะถ้าพร้อมแล้ว ยัง แค่บอกถ้าพร้อมแล้วเฉยๆ เอาเสียงหายใจเข้าลึกๆ พร้อมแล้วนะคะขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับคุณเจมส์มา
สวัสดีครับ เอ้าจ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา จ้าจ้าดาดา ถูกใจเธอจนได้ถูกใจเธอจนได้เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี วันนี้ว่าไงครับ บางทีเธอก็ใช่บางทีก็ไม่ใช่ดูเธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีเอ้าก็เดาใจเธอยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไง แต่อย่าทำให้รักเดียวมันหลงเดียวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดียวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปากหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมันทำให้เพ้อตลอดถ้าเผลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง คนน่ารักสวัสดีครับ จ้าดาจ้าจ้าจ้าดา จ้าจ้าดา จ้าจ้าจ้าดา จ้าจ้าดา จ้าจ้าจ้าดา ก็คนนั้นใจง่ายก็เลยชอบคนง่ายอย่าเลยเธอฉันว่าอย่าทำให้ฉันใจสั่นบอกมาแค่สั้นๆเธอรักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไป อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปากหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมันทำให้เพ้อตลอดถ้าเผลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง ข้อสุดท้ายช่วยกันร้องได้เลยครับผม อยากทำให้รักเดียวมันหลงเดียวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดียวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอยากทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิดเขาใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมันทำให้เธอตลอดถ้าเพลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง จ้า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  จ้า จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า สวัสดีครับ ซินเจวีสิริพัชชัยครับทุกคน ผู้ใหญ่ทุกท่านได้ส้มไปกี่ลูกแล้วครับวันนี้ ได้ส้มไปกี่ลูกแล้วครับคุณพี่ อะไรนะครับ หลายลูกอยู่นะครับไปคั้นน้ำส้มนะครับถ้ากินไม่ทันนะครับเดี๋ยวเสียนะครับผม เด็กๆได้อั่งเปากันหรือยัง ผมบอกว่าเด็กๆ อัวบอกว่าเด็กๆอาเฮียบอกว่าเด็กๆนะครับผม ข้างบนแล้วได้อั่งเปายังเด็กๆยังใช่ไหมครับผม ฝั่งนี้ได้อั่งเปายังอะไรนะครับ รอเฮีย เฮียไหน เฮียโฮ เอาไม่รู้เหรอเฮียโฮยังอยู่ฟินแลนด์ไม่ได้กลับมาครับผม ไปเที่ยวยาวเลยนะครับผม ไม่ได้กลับมาครับ ไม่เป็นไรครับวันนี้มาดู น้องเจมส์ก่อนแล้วกันนะครับผม มาดูน้องเจมส์ก่อนนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับดีใจแล้วก็ขอบคุณทางห้างเซ็นทรัลพลาซ่าชลบุรีมากๆที่เชิญผมมานะครับ ในงานวันนี้นะครับ The Great Chinese New Year 2019 นะครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับผมให้ทางเซ็นทรัลพลาซ่าด้วยครับผม สวัสดีแฟนๆชลบุรีด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับก็ หวังว่าวันนี้จะชอบเพลงที่ผมเตรียมมานะครับผม ไปฟังกันเลยครับ อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้ จากตั้งแต่ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เพลอเอาไปคิดละเมอ พอรู้จักก็อยากจะทักทาย พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตายเธอเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่ ก็ไม่รู้เกือบลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆแค่เธอยิ้มมาก็สั่นไปทั้งหัวใจ จะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ แต่ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร จะบอกคำไหนแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ เธอเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ที่พอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงให้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มาเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป อยากจะบอกให้เธอได้รู้ใจ ที่จริงก็อยากจะบอกคำนั้นไป แต่กลัวเหลือเกินว่าเธอต้องเสียใจ หากเธอรับไม่ได้ เธอคงไม่ยอมให้อภัยกับคำนั้นเยี่ยมครับอึดอัดเหลือเกินต้องเก็บเอาไว้ข้างใน อึดอัดหัวใจแต่ก็กลัวจะพูดไป กลัวจะต้องเสียใจ ช่วยกันร้องด้วยนะครับท่านนี้พร้อมกัน แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่แต่ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำไหนแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ เธอเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงให้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ พูดไป ความห่วงใยฉันมีอะไรซ่อน ที่ยังไม่รู้ว่าเธอนั้นคิดอย่างไร ขอดูมือหน่อยครับผม สวยงามมากครับ ใครยกมือสูงๆขอให้ได้อั่งเปาเยอะๆนะครับปีนี้ ขอบคุณครับและขอให้เจอความรักด้วยนะครับผม จะเก็บเอาไว้ในวันที่เธอเผยใจ รอวันนั้นวันที่ฉันแน่ใจ ว่าวันนี้เธอคิดว่าฉันนั้นใช่ แต่เธอพร้อมจะฟังความข้างใน จะบอกว่ารักให้เธอได้ยินใกล้ๆบอกว่ารักเธอได้ยินหรือไม่ เธอยังไม่ชัดฟังอีกครั้งก็ได้ ได้ยินไหมฉันรักเธอทั้งหัวใจ ขอบคุณครับ บางทีคนเรามีความรักเราก็ไม่อยากจะบอกเนาะบางทีก็เขินใช่ไหมครับ ผมก็เขินครับผมวันนี้ ดีใจครับดีใจขอบคุณมากครับทุกคน ชอบไหมครับชั้น2สวัสดีครับชั้น2ชั้น3สวัสดีเช่นกันนะครับชั้น1ก็ไฮ นี่ฮาว เลโฮ สวัสดีคุณผู้บริหารด้วยครับสวัสดีครับ สวยมากเลยครับผม เดี๋ยว เขาเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหม เราต้องชมเผื่อเราได้อั่งเปาไหม <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่น นอกจากจะมีผู้ใหญ่ที่นั่งเป็นประธานแล้วนะครับเรายังมีผู้ใหญ่ที่นั่งอยู่ตรงกลางเช่นกันนะครับผม <laughs> มี sound effect นะครับผม เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของความรักแล้วก็ที่เราบางทีเรามีความรักเราก็ไม่กล้าบอกเนาะแต่พอถึงเวลาแล้วเนี่ยเราก็ต้องบอกไม่งั้นเราก็ไม่ได้รักสักทีใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับผม เพลงนี้สำหรับคนที่มีความรักแล้วนะครับเราก็ขอให้ความรักอยู่แน่นๆกับเราเป็นนานๆนะครับผม เพลงนี้ชื่อว่าเพลงพรหมลิขิตนะครับ เมื่อมองบนฟ้าไกล จะมองด้วยความสงสัยว่าใครกันนะ ใคร ที่พาให้เธอเดินหลงทางมาเจอกับฉัน มีคนเป็นล้านคนฉันไร้เหตุผลจริงๆที่เราเจอกันจากเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้แต่ถามตัวเอง ซ้ำๆตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้นตกลงให้เรารักกันใช่ไหม อย่างนั้นก็ได้หรือไม่ โปรดอย่าทำให้เราพลัดพรากให้เรารักกัน นานๆถึงจนความตาย โอ้ ฉันรอได้ไหม ขอบคุณครับขอบคุณมากขอเสียงให้ตัวเองหน่อยได้ไหม ขอบคุณมากครับผม เมื่อก่อนลมหายใจ ขอบคุณครับ ก็คิดว่าเป็นของฉันแต่พอได้พบเธอ ก็รู้จริงๆลมหายใจคือเธอเท่านั้นมีคนเป็นล้านคนฉันไร้เหตุผลจริงๆที่เราเจอกันจากเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้แต่ถามตัวเองอีกครั้ง ตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้น ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม อย่างนั้นรักได้หรือไม่ โปรดอย่าทำให้เราพลัดพรากให้เรารักกัน นานๆถึงจนความตาย โอ้ ฉันขอได้ไหม ขอบคุณครับ ท่อนสุดท้ายช่วยผมร้องได้ไหมครับผม ผมจะยื่นไมค์นะครับผม โอเคไหมครับ คนมีอีกเป็นหลายคน ไม่มีเหตุผลที่เธอต้องเลือกฉัน จะเป็น แต่ถามตัวเอง ตกลงคือ ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้นเอาตกลงให้ อย่างนั้นเข้าใจไหม เพราะแค่ทำให้เราพลัดพรากให้เรารักกันนานๆถึงจน โว้ ดังๆ ครับโว้ ฉันขอได้ไหม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห เสียงดังขนาดนี้ เดี๋ยวแป๊บ พี่คะโทษนะคะ
อ่ะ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 
ฝากถือกล่องกระดาษทิชชู่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวน้องดึงกระดาษทิชชู่ค่ะ
อ่ะเจ๊
ได้แค่ถือไป ได้แค่ถือไป
เจ๊ยังไงครับเนี่ย
ให้เจ๊แกนั่งก่อน
อ๋อโอเคครับผม
หุยเรียกเจ๊แก่เลยอ่ะ
ไม่ผมหมายถึงเขาว่าเจ๊คุณน้ำหมวย
อ๋อเจ๊ อ๋อโอเค
ถึงน่าจะไม่หมวยแต่ชุดให้ก็โอเคครับผม
ก็
อาจูหรือเปล่า
เดี๋ยว
ไม่ใช่อาจูแน่ๆนะครับผม ไม่ใช่ ไม่ใช่คนละคน
ไม่ใช่ใช่ไหมเดี๋ยวฝากเจ้ถือกล่องนะคะ
ครับผม
แล้วอาหมวย
อ่า
ขออนุญาตซับเหงื่อแป๊บหนึ่ง
ซับเหนือให้ ซับเหนือให้นักท่องเที่ยวฝรั่งเหรอครับหรือว่าไง
ค่ะ หน้าคุณฝรั่งมากเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างคะคุณเจมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไงคะเป็นยังไงมายังไงบ้างมาชลบุรีบ่อยไหมคะ
บ่อยครับ บ่อยมากเลยครับ
มาบ่อย